สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Money Channel นะครับ วันนี้ Money Channel จะมาทำการถอนเงินในครั้งที่ สิบ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในแผนธุรกิจ Platinum วี ไอ พี นะครับ ได้รับงาน สี่สิบห้า งานครับ ไป เดี๋ยวเราไปทำการถอนเงินกันเลย ให้เราไปจิ้มคำว่าประวัติส่วนตัวครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการถอนเงินกันนะครับ ในยอด สองพันสิบ บาทนะครับ ทั้งหมดเลย ให้กดคำว่ากระเป๋าเงินของฉัน จากนั้นก็กดคำว่าถอนเงิน แล้วเราก็ทำการใส่ยอดเงินนะครับ สองพันสิบ บาทให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านการถอนเงินนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็กดส่งกันไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ การถอนเงินนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ยอดเงินจะเข้าตอนกี่โมงกันครับของวันนี้ ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โอเคครับ
และแล้วยอดเงินก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอน ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับผม ปิดจ็อบครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ต้องการที่จะทำกำไรแบบนี้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้จาก คิว อาร์ Code ด้านข้างได้เลยครับ หรือลิงก์จากใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ